กลับมาครับดูจังหวะภาพช้าครับยกที่ผ่านมาครับ ตีครับวงในครับทางนั้นยอดสุริยาครับเตะขวาขึ้นไปครับ ใช้ตรงกันพอดีครับแทงซ้ายครับ ทางนั้นยอดสุริยา ต่อยหมัดครับของทางนั้นยอดมีชัย ทางนั้น ยอดสุริยาต่อโยธาครับชนะไปครับ10-9ทั้ง3เสียงครับ ชาวต่างชาติครับก็มีทุกเพศทุกวัยครับ เข้ามารับชมครับอย่างที่บอกครับนี่คือการทำตามนโยบายภาครัฐครับ ซอฟต์พาวเวอร์ครับเอามวยไทยครับมายังสถานที่ท่องเที่ยวครับโดยเฉพาะอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้ครับและก็รวมไปถึงการยกระดับนะครับเอามวยคุณภาพจากเวทีเมืองกรุงครับมาเสิร์ฟให้กับ แฟนๆมวยชาวต่างชาติได้รับชมกันครับ
ครับผมเกาะสมุยของเรานะครับปะการังสวยหาดทรายขาวมะพร้าวเยอะนะครับ อย่างที่บอกครับเมื่อสักประมาณ15 ปี 20 ปีที่แล้วก่อนที่จะมีสิ่งก่อสร้างต่างๆมากมายครับเกาะสมุยของเราเนี่ยนะครับเคยติดอันดับนะครับเกาะที่มีมะพร้าวเยอะที่สุดในประเทศไทยมาก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่จะมีสิ่งก่อสร้างต่างๆมากมายจนถึงทุกวันนี้นะฮะ เมื่อก่อนนี่ไปที่ไหนเจอแต่ทิวมะพร้าวเลยนะครับ มาดูกันต่อครับ แลกกันเขาครับ พยายามตัดไม่ลงครับ ยอดมีชัย
เดินครับ เดินก่อนครับยอดมีชัยครับ ขยับเดินปักศอกคืนมาครับโอ้โหทางนั้น ยอดสุริยาสับศอกอีกทีครับยอดมีชัยดันออกเจอถีบซ้ายครับ ชิงกันเลยครับวันนี้ใครจะเกิดครับเตะซ้ายครับขวาคืนมา
เวลาเหลือ1 นาที 40 วินาทีครับ เดินเข้าไปไม่ได้ถีบออกไปครับ เดินเข้าหาครับสำหรับยอดมีชัยโดนเตะออกมา เตะมาบล็อกไว้ได้ครับเข้าไปครับล็อกพยายามตีเข่า ล็อกครับ เข่าอยู่ครับ แหม่ล็อกไว้แน่นนะครับ กรรมการยังไม่แยกครับยังเห็นว่ายังทำได้อยู่ครับ และก็ต้องแยกครับ สำหรับกรรมการเรือโทอวยพรเขียวคุ้มครับกรรมการผู้ตัดสินชี้ขาดบนเวที
ครับเดินต่อครับพยายามที่จะเดินเร็วขึ้นครับยอดมีชัย แทงขวาครับตีขวาเน้นวงในครับส่วนนั้นยอดสุริยาก็ดูครับ แกก็ตั้งรับเหนียวแน่นเหมือนกันครับวงในก็ไม่ได้ให้ตีกันง่ายๆครับ เดินค่อยๆโยกมาเตะซ้ายหลุดครับ ขวาไปครับของยอดสุริยา ยอดมีชัยยังจับไม่ได้ครับถีบซ้ายครับโอ้จะเจอเข่าสวนคืนมาครับ เด้งตีครับตีขวาครับ หมุนหาเหลี่ยม ลูดมาตีขวาอีกทีครับทางด้านยอดมีชัย ตีขวาขึ้นไปครับดูครับวงในครับตีคนละทีครับแลกกัน
กรรมการแยกมาครับ เดินเข้าหาครับสำหรับยอดมีชัย เดินไปยอดสุริยาเตะส้นมา ล็อกคอตีเขาครับ แลกกันตีตี แม่มีจังหวะพยายามที่จะเหวี่ยงนะฮะแต่ไม่ได้นะครับ กรรมการแยกครับ
ต้องบอกว่าชิงแหละครับชิงความได้เปรียบกันอยู่ครับครับ หมดยกครับพักกันก่อนครับ
End of round three
กลับมาครับดูจังหวะภาพช้าครับ ดันออกแล้วเตะขวาครับ สับศอกครับของยอดสุริยาครับแทงเข่าขึ้นไปครับ ยอดมีชัยครับอาวุธก็ต้องบอกว่ายังใกล้เคียงกันอยู่ครับสูสีครับเพราะว่าหลักใหญ่แล้วนี่ก็มาเน้นปล้ำตีเข่าวงในนี่แหละครับ
Score point from round 3, just 1 9 10, just 2 9 10, just 3 9 10.
แล้วครับคะแนนที่ออกมาครับเป็นทางด้านยอดมีชัยเกียรติจำรูญครับชนะคืนไปได้บ้างครับ10-9ทั้ง3เสียงในยกที่2ครับ คะแนนตอนนี้เสมอกันครับ3ยกครับทั้ง3เสียงครับ ยก1 เสมอยก
Round 4 ยกที่4
2ยอด สุริยาชนะครับยก3ครับยอดมีชัยชนะคืนได้บ้างครับยกนี้ยกที่4ครับ
ครับมาลุ้นกันต่อนะครับ สูสีคู่คี่กันแบบนี้จะออกที่ใครครับ เดินเข้าไปครับเป็นฝ่ายเดินแล้วนะสำหรับยอดสุริยาครับ โอ้ยโดนหมัดขวาน้ำกระจายอยู่นะครับ ล็อกครับ พยายามเหวียง ไม่ลงครับ ล็อกกันอยู่ครับกรรมการต้องเข้ามาแยกครับ
ตีได้ก็กรรมการก็จะปล่อยครับแต่ถ้าตีไม่ได้กรรมการก็จะแยกออกมาแบบนี้แหละครับ ต่อยซ้ายครับโอ้โหเต็มหน้าเลยครับโดนไปอีกแล้วครับทางด้าน ยอดสุริยาเตะขวาของยอดมีชัย ขวาคืนไปครับยอดสุริยา โดนหมัดขวาอีกแล้วครับโอ้ระบบการป้องกันตัวโดยเฉพาะหมัดนี่ไม่ดีเลยครับโดนไป 2-3 หมัดติดๆกันแล้วครับขยับเตะซ้ายต่อยหมัดขวาอีกแล้วครับแล้วก็แทงขวาคืน
เอาละฮะ มีลุ้นมีหวาดเสียวกันครับช็อตนี้ขอเตะเขาครับ เตะโอ้ยเข้าท้องนะฮะ แม่ ตีรัวเลยครับสำหรับยอดมีชัยครับโอ้โห เอ็นไงโอ้ไปแล้วครับ
โอ
จนได้ค้รับ
รับเยอะครับโอ้นี่ครับแล้วก็จบเลยครับ จบยกที่4เท่านั้นเองครับ ยอดมีชัยเกียรติจำรูญครับตีเข่าครับเน้นๆครับ เขาบอกว่าหน้าบริเวณมุมหน้าผู้บรรยายเลยนี่แหละครับยัดเข้าไปครับ หลายเป็นชุดเลยครับแล้วก็เอาชนะน็อกทางด้านยอดสุริยาตโยธาไปครับ ก็จบเพียงแค่ยกที่4เท่านั้นครับ ดูครับนี่เข้าไปขอโทษขอโพยครับ ชมหน้าของผู้ชนะครับ ยอดมีชัยเกียรติจำรูญครับชาวต่างชาติปรบมือให้ครับ
Ladies and gentlemen, we have the winner by technical knockout on round 4, blue corner ยอดมีชัยเกียรติ
เอาชนะน็อกไปครับทางด้านยอดมีชัยเกียรติจำรูญครับก็แสดงความยินดีกับทางด้านยอดมีชัยด้วยครับเดี๋ยวเรามีภาพช้าครับให้ดูครับจังหวะนี้ครับชุดนี้แหละครับนี่ครับตีครับจิกไปนิ่งแล้วครับนิ่งแล้วครับนิ่งแล้วรับครับ สุดท้ายไม่ไหวครับต้องทิ้งตัวครับอีกมุมหนึ่งครับ ตีครับยัดไปที่เดิมครับดูครับ3 ที4ทีเข้าไปครับ5ครับแล้วก็ทิ้งตัวครับโอ้โห5เข่าซ้อนๆครับ อีกมุมหนึ่งครับตีครับ1 2ครับ3ครับ4ครับแล้วก็ส่งท้ายครับ5ครับจบครับยก4ครับแสดงความยินดีกับทางด้านยอดมีชัยเกียรติจำรูญด้วยครับ จบลงไปครับสำหรับคู่รองของรายการครับเดี๋ยวมาติดตามคู่เอกนำรายการช่วงหน้าครับ